สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนของเล่น อันนี้ปืนของเล่นถูก เป็นปืนลูกซองถูกนะครับ กับลูกซอง กับอีกลูกซองนึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวกับลูกซองแพงนะครับสองกระบอกนี้นะ คิดว่าคือมันมาดูนะครับว่าอันไหนจะมีข้อดีและข้อเสียกัน มาเริ่มกันที่ปืนของเล่นถูกกันก่อนไม่ใช่ดิปืนของเล่นนี่นะครับจะมาดูหน้าตากันนะ อันด้านล่างเนี่ยอันนี้นะครับจะเป็นปืนของเล่นแพงนะครับ ซื้อมา 2,000 บาท ส่วนนี้จะราคา 800 บาท แล้วผมก็โดนหลอกด้วยนะ ผมโดนหลอกมันทรยศผมนะครับ อย่าไปซื้อของเขานะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะเป็นผิดพลาดทางเทคนิค เพราะว่ามันค่อนข้างจะคล้ายกัน จริงๆผมจะซื้อซิงหญิงแต่นี่มันอะไรยำซึ่งมันก็น่าจะก๊อปเลยครับ แล้วผมก็จะสั่งท่อเป็นท่อสีทองนะ แต่ทำไมได้สีขาว แล้วท่อสีทองมันจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าได้พลาสติกมา เฉยเลย จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าจะ cancel ตัวนี้ แต่ว่ามาไม่ทันเดี๋ยวก็อย่างแรกเลยมาดูกระสุนนะครับ คือก็ข้อเสียของท่านผู้ชมคิดว่าสองอันนี้คือกระสุนอันไหนครับ ก็คืออันนี้นะครับกระสุนสีดำเนี่ยจะมาจากนี่นะครับ กระสุนนี้มาจากปืนของเล่นถูกนะครับ มาจากของเล่นถูก ปืนของเล่นถูกนะครับ คือแล้วมันก็จะเหมือนปืนลูกซองจริงนะที่แบบมันจะเป็นสีดำคาดทองนะ ทองมันจะอยู่ท้ายๆอ่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นสีแบบออกแดงๆเนาะ แต่ว่ามันก็เหมือนเคยเห็นอยู่นะที่มันเป็นสีดำๆนะ แต่ว่าของอันเนี้ยนะครับ ของอันใหญ่เนี่ยของอันแพงนะครับ เนี่ยดูนะ มันจะเป็นสีน้ำเงินแล้วมันก็จะไม่มีในของจริงนะครับ ของจริงมันจะเป็นแบบมันจะมีแบบทองอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าทำไปทำไมไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นข้อเสียนะครับว่าถึงความสวยงามนะครับ ความสวยงามทั้งสองอันนี้จะแตกต่างกันนะครับ อย่างน้อยผมว่าอันนี้ก็ดีกว่านะครับ ตอนแรกที่ผมจะซื้ออันนี้มา จริงๆผมเคยเห็นอันนี้ก่อนที่จะซื้อเจ้านี้มานะครับ เพราะว่าทำไมนะครับ ผมมองว่าปลอกกระสุนมันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับ ผมก็เลยซื้ออันมันใหม่มานะครับ ผมก็เลย แต่ว่าดูนะครับ ลองดูปืนจริงดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ตรงเนี้ยมันจะไม่มีลำกล้องนะปืนจริงอะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีลำกล้องนะครับ ถือว่าดีมาก ผมก็เลยซื้อมา พอมันไม่มีแล้วมันดูขัดใจ คือ อันนี้เนี่ยมันจะไม่มีลาย แต่อันนี้จะมีลาย ซึ่งมาลองดูลักษณะกันเลยนะครับ เริ่มจากของถูกกันก่อนนะครับ ดูนะท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับ มันจะเป็นเสียงของสปริงที่อยู่ในนี่นะครับ อยู่ในท่อนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองการยิงให้ดูด้วยนะคือมันจะเป็นปืนท่อแก๊สเนี่ยมันจะเป็นเสียงนะ แต่ลองมาลองของอันสี ก็จะพอได้ยินนะแต่ว่ามันเป็น ค่อนข้างดีแล้วก็ลองมาดูท่อแก๊สกันดีกว่าไม่ใช่ท่อแก๊สสิครับเป็นท่อเก็บบรรจุกระสุน หลอดบรรจุกระสุนนะครับ มาลองดูกันอันนี้เป็นหลอดบรรจุกระสุนของอันแพงตัวนี้เป็นของถูกนะครับมาเริ่มกันที่ของถูกเลย จะเป็นพลาสติกนะครับ จะเป็นพลาสติกค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับเป็นเกรดที่ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าพอมาตัดมาที่ ของแพงนะครับ มันจะเป็นแบบคล้ายๆอลูมิเนียมครับก็จะแบบดูดีมากขึ้น ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นพลาสติกอันนี้ก็ พลาสติกเหมือนกันครับแต่ว่า คนละชนิดกันคนละเกรดนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะมาดูที่ไกปืนกันดีกว่าไกปืนเนี่ยดูสังเกตนะครับ อันนี้จะเป็นสีแดงแบบปืนอัดลมคือจะมีร่องนะครับแล้วก็เป็นสีแดงแต่ปืนนี้ไม่มีนะครับมันจะค่อนข้างจะเหมือนจริงมากเลยนะครับ และน้ำหนักของตัวปืนอันนี้ก็จะเบาหน่อยส่วนตัวนี้มันจะค่อนข้างจะหนักเลยนะครับ มันหนักมากเลยแหละ คราวนี้นะครับเราจะมาลองลั่นไกปืนกันเลยดีกว่าคือเอาปืนมายิงนะครับนั่นเอง
ซึ่งโอเคนะครับว่า ปืนสองตัวนี้นะครับ ปืนสองตัวนี้นะจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าเป็นปืนสองนี้นะครับผมว่าผมจะเริ่มจากปืนตัวนี้ก่อนเลยอันกากก่อนนะครับราคา800 บาทไปดูกันเลยจะยิงสักประมาณ3นัดนะครับซึ่งมาดูกันเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปืนนี้นะครับไม่ได้ยิงมานานแล้วแต่ว่าก็ถือว่ายังง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับไปดู มานัดแรกนะครับดูกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวนะคัดปอก ต้องคัดปอกไปแล้วนะครับ1นัดนี้ นัดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าตอนที่มันยิงมันเป็นยังไงมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับดูนะ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งผมก็ อยู่ได้แค่นี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะเวลายิงเนี่ยกระสุนอยู่นู่นนะครับ นี่เป็นประมาณนี้แหละครับนี่นะครับก็คัดปอกไปแล้วนะ คือมันไม่มีมือถือนะครับ กระสุนมันจะอยู่ในนี้นะครับ ก็ขอประมาณว่ายิงแค่2นัดพอแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับเสียง ลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงของตัวปืนนะครับนี่มันจะเป้งนะครับแปะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยดังถ้าเป็นตัวนี้นะครับ นี่มันจะดังมากมันจะเป้งเลยแล้วมาลองดูกันดีกว่าว่าปืนราคา 2,000 ที่เนี่ย และเราก็หยิบตัวปืนมาแล้วนะครับนี่สังเกตว่าจะดูรู้สึกว่า มันดูจะดูดีคิดว่าตัวไหนดูดีกว่านะครับอันนี้ราคา800นะครับส่วนอันนี้ราคา 2,000 อันด้านใต้เนี่ย แล้วเรามาดูกันเลยนะครับมาอย่างแรกเลย ใส่กระสุนนะ นี่ใส่กระสุนนะใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไปมันอาจจะใส่ยากกว่าตัวนี้อยู่แต่ว่าเพราะว่าเป็นเพราะน้ำหนักนะครับ ยาก จริงๆสามารถใส่แบบ จริงๆแล้วน่าจะใส่ได้5นัดนะครับซึ่งมันก็ใส่ยากแบบ ยิงใส่ใน5นัดแต่ว่าถ้า มันสามารถทำเป็น6นัดได้คือใส่ด้านบนนะครับนัดสุดท้ายนะผมก็ใส่ด้านบนด้านนัดสุดท้าย นี่นะครับใส่แค่2นัดนะ ในหลอดเนี่ยมีอยู่1นัดและด้านบนมีอยู่2นัดนะ ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ยิงออกไปแล้วนะครับแล้วก็คัดปอกนะครับมันจะดีตรงที่ว่าคือถ้าเป็นตัวปืนนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวตอนท้ายๆนะคือถ้าเป็นปืนนี้นะครับถ้าเป็นปืนนี้นะ สมมตินะ ปืนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ ปืนนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ เวลาที่ก้มนะ ใช่ไหม แบบเวลาอย่างเช่นควงอะไรแบบนี้มันจะหลุดออกมาครับมันไม่ safety ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ มันจะไม่หลุดนะเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนที่ท้ายดูนะว่ามันเป็นยังไงแล้วต่อมาก็ มาดูปืนต่อไปกันเลยนะครับ อันต่อไปแล้วเรามาดูระบบการยิงของมันมันหนักมากๆเลยนะครับถ้าถือมือเดียวนะอุ้ยหนัก งั้นต้องทำเป็นละ3 2 1ได้ยินเสียงนะครับแรงมากเมื่อกี้นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับมา ดูกัน นี่นะครับเป็นปืนที่อันนี้มันจุ๊บติดกระจกนะครับมันจะติดกระจกแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงนั้นแรงมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยปืน2รุ่นนี้เนี่ยนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้เป็นของ รุ่นราคาแพงนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของอันเล็กนะอันเล็ก รู้สึกนะว่าอันนี้เป็นของพวก อันนี้เป็นของ อันนู้นนะครับนั่นอ่ะมันจะไม่ใช่ของกระจกแต่ว่าสังเกตเสียงได้เลยนะครับว่าจะไม่ดังเท่าตัวนี้มันดังแป้งคือมันจะมี damage มากๆเลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะมันรุนแรงมากๆเลยแหละนี่นะครับนี่กระสุน นี่นะ แล้วก็ดึงมันออกได้เลยนี่ก็ประมาณนี้นะครับ
ท่านผู้ชมนะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยปืนมันเป็นอย่างนี้นะซึ่งมันจะเป็นประมาณนี้นะครับคือถ้าเป็นปืนเนี่ยปกติเนี่ยมาดูปืนนี้นะครับมา เดี๋ยวใส่กระสุนให้ดูนะประมาณ 1นัดนะครับใส่เข้าไปในเราบรรจุกระสุนทั้ง2ตัวเลยครับแล้วก็ปิดนะ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับราคาแพง 2,000 บาท ใส่เข้าไปครับก็คือปืน M187 นะ นี่ใส่เข้าไปแล้วครับแล้วก็ปิด แล้วมาลองดูกันนะครับว่าถ้าเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะ เวลาชักกระสุนเนี่ยดูนะ เห็นไหมครับ มันจะหล่นลงมาเนี่ยตัวนี้ปืนนี้มันจะหล่นลงมาแต่ถ้าเป็นตัวนี้ครับดูนะ สังเกตว่าจะไม่หล่นเลยนะเอาใหม่เมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นนะครับเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
นี่มาดูกันเลยนะครับ ปืนเนี่ยสังเกตนะมันไม่มีหลุดใช่ไหม นี่ครับ ยิงออกไปได้เลยแล้วก็ชักนะครับ ดีอ่ะปืนนี้ดีนะครับใครแนะนำที่จะซื้อนะ ใครคิดจะซื้อนะครับก็ซื้อรุ่นนี้นะครับ 2,000 บาทมันจะน้ำหนักดีแล้วก็ พลาสติกดีนะมันคุณภาพดีส่วนตัวนี้นะจะเป็นพลาสติกค่อนข้างคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักมันเบามากและข้อเสียของมันคือมันควงไม่ค่อยจะได้เนี่ย เหมือนในหนังนะในหนังมันจะควงได้นะ คือการควงเนี่ยจะต้อง ใส่กระสุนเข้าไปในลำเพลิง ใช่ไหม ครับมันน่าจะประมาณนี้นะแล้วพอดูนะชักนะครับ คือมันต้องใช้สองมือในการชักอะครับถ้าเป็นมือเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้นะ คือแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยเดี๋ยวตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับคือ เวลาเข้าลำเพลิงเลยใช่ไหมครับมันจะสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะ นะครับ ดีมากเลยครับคือแต่ถ้าทำแรงเป็นกระสุนก็จะหลุดออกไปนะครับก็ คล้ายๆกันเลยครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแค่นี้นะครับ